กิจกรรมสวนสนามและเผยแพร่บทบาทภารกิจของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน จะมีการดำเนินการจัดขึ้นในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน และความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมือง และในปีนี้กรมการปกครองได้จัดให้มีพิธีสดุดีอาสารักษาดินแดนขึ้น ณ ห้องมัฆวานรังสรรค์ สโมสรทหารบก โดยมีผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน พณท่านชวรัตน์ ชาญวีรกุลเป็นประธาน วันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของเหล่าสมาชิกอส.ที่จะได้ระลึกถึงจุดประสงค์ในการจัดตั้งกองอาสารักษาดินแดนขึ้น
อาสาสมัครตำรวจชุมชนทุกท่านครับ ผมและคณะผู้บริหารจากกระทรวงมหาดไทย มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนใดๆ
ในอันที่จะรักษาความสงบสุขและปลอดภัยของประเทศชาติ อีกทั้งยังระลึกถึงดวงวิญญาณของเหล่าวีรบุรุษสมาชิกอส.ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญ ทุ่มเทและเสียสละ โดยอุทิศตนเข้ามาช่วยเหลืองานของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ในบทบาทกองกำลังประจำถิ่นของฝ่ายปกครอง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับฝ่ายปกครอง ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน จนเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนมาตลอด 57 ปี สมดังคำสัตย์ที่ว่า ปวงข้าอส.ขอตั้งสัจจาจะปกป้องพารา จนสิ้นใจ การป้องกันประเทศชาติในสถานการณ์สงครามปัจจุบัน เป็นหน้าที่ของประชาชนพลเมืองทุกคนที่จะต้องร่วมมือช่วยเหลือ และต้องได้รับการฝึกอบรม เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการป้องกันตนเองและประเทศชาติ จึงจำเป็นต้องมีการฝึกอบรมและจัดหน่วยบังคับบัญชา เตรียมไว้แต่เวลาปกติ พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช 2497